สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการปฏิวัติสุขภาพนะคะ เจอกับดิฉันลจเลขสุรการโกศลเช่นเคยนะคะ และแน่นอนค่ะ ผู้ดำเนินรายการของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ อาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะคะ ยังคงอยู่กับเราเช่นเคย พร้อมกับวันนี้ค่ะมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะคะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรคล้ายอักษรพงษ์รพีพรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะค่ะ
คือทุกๆ 1 เดือนนี้นะครับเดือนละ1ครั้งเนี่ยอาจารย์แคลบสอนจะมาสรุป
ค่ะ
ให้ฟังว่าจากการที่เราเปิด Manager Lab เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นคลินิกเทคนิคการแพทย์แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าผ่านการตรวจสอบจากกระทรวงสาธารณสุขครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ เราก็จะมารวบรวมสถิติว่าเราเจออะไรบ้าง
อืม
อย่างที่บอกนะครับว่า
ค่ะ
ห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบที่เราตั้งขึ้นครั้งนี้ระหว่างในเครือ News One กับทางอาจารย์แคลบสอนเนี่ย
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อ ต่อยอดงานวิจัยในทางวิทยาศาสตร์ เพื่อให้ธรรมชาติบำบัดเนี่ยมีความเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้งานธรรมชาติบำบัดเนี่ย มันมีการพัฒนาต่อไปโดยอาศัยผลการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
และการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดทางหนึ่งก็คือการถอดรหัสพันธุกรรม
อืม
นะครับ วันนี้ก็เลยเรียนเชิญอาจารย์มา
ค่ะ
เล่าอธิบายถึงเรื่องโรคบางโรคที่เราตรวจ และก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า
ค่ะ
หลังจากที่เราเปิดแลบมานี่นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนมา สนับสนุนมาตรวจเยอะมาก
ค่ะ
ที่ตรวจเยอะที่สุดเนี่ยคือการตรวจภูมิแพ้อาหารแฝง
อืม
แฝงหมายถึงว่า เกิดอาการแพ้ แบบไม่รู้ตัวครับ แล้วก็ไม่ใช่เกิดขึ้นภายในครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเกิดขึ้นเวลาผ่านไป2วัน 3วัน
3 วันค่ะ
ซึ่งเราจะจำไม่ได้ว่า
ตกลงว่าเราทานอะไรแล้วแพ้
เขา ทานอะไรที่เป็นเหตุทำให้แพ้คำว่าแพ้นี่ไม่ได้แปลว่าผื่นขึ้นน้ำมูกไหลอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
นอนไม่หลับก็ได้
ค่ะ อืม
นะครับ ท้องอืดท้องเฟ้อปวดหัวไมเกรนก็ได้
ค่ะ
นะครับ รวมถึงอารมณ์แปรปรวนก็ได้ อ่อนล้าก็ได้บางทีมาจากอาหาร
ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาแชร์ข้อมูลบางส่วน แต่ว่าก่อนที่จะไปข้อมูลนั้นเราก็เปิดเผยข้อมูลบางส่วนก่อนแล้วกันนะครับ มีภูมิแพ้2แบบที่เราแบบแรกเรียกว่าภูมิแพ้อาหารแฝง
ค่ะ ค่ะ
คือแบบอาจจะไม่รุนแรงมาก แต่ว่าเกิดอาการอยู่บ่อยๆจากอาหารนะครับ ที่เราพูดมาบ่อยๆว่าส่วนใหญ่ก็เป็นโรคเกี่ยวกับแป้งข้าวสาลีนมนะครับ
ค่ะ
ถั่วโคล่าอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เรามารู้จักการแพ้เฉียบพลัน
ค่ะ
คือเขาเรียกว่าเกิดขึ้นแบบเฉียบพลัน
อืม
เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็รุนแรง ในบางกรณีรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตหายใจไม่ออกได้เลย
โอ้
นะครับ
แต่ว่ามาจากอาหารเหรอคะอาจารย์คะ
มาจากสิ่งสัมผัสและอาหารได้หมดนะครับซึ่งเราตรวจสอบตั้งแต่มีการตรวจมานี่นะครับ
โอ้
เราพบว่าผู้ที่ แพ้มากที่สุดในเวลาตอนนี้เนี่ย คือการแพ้ไรฝุ่น
อืม
อันนี้เกิดจากกระบวนการจาม
ค่ะ
หอบหืดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสามารถแก้ได้ด้วย การทำความสะอาดห้องนอน
อา
ให้สะอาด นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แก้ได้ด้วยการใช้ เขาเรียกอะไรนะ เครื่องฟอกอากาศ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีหลายเทคโนโลยีที่แลบเราทดลองใช้
ค่ะ
ไทเทเนียมไดออกไซด์ในกระบวนการ ใช้อิเล็กตรอนนะครับ
ค่ะ
จับกับประจุกับความชื้นในอากาศ และก็สามารถดูดไรฝุ่นมีประสิทธิภาพมาก
อืม
ใครสนใจจะเรียนเชิญที่แลบมาดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถเรียนเชิญได้ อันดับหนึ่งคือไรฝุ่น อันดับสองหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือขนแมวและขนสุนัข
โอ้ใกล้ตัวมากค่ะ
แต่ส่วนใหญ่อย่างที่สองเนี่ยผู้ชมส่วนใหญ่จะรู้ตัวอยู่แล้วเพราะว่าสัมผัสปั๊บจะเกิดอาการผื่นขึ้นทันที
ค่ะ
แพ้ทันที
ค่ะ
จามทันที
จำไอค่ะ
แต่ไรฝุ่นเนี่ยมองไม่เห็น
อาใช่ค่ะ
นะครับขนสัตว์ขนแมวเราสัมผัสใกล้ๆเราก็รู้แล้วนะครับ
ค่ะ
อันดับที่ 3 ก็คือเคซีน ก็คือโปรตีนจากนม
เคซีคืออะไร อ๋อ
นะครับ อันนี้แพ้เฉียบพลันเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ตอนนี้เท่าที่ตรวจเจอคือแพ้เฉียบพลันทันทีนะครับ ประมาณสัก 8% 9% โดยประมาณ
อืม
แต่ว่าที่แพ้ไรฝุ่นนี่คือประมาณ 50% สูงมาก
โอ้
สูงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นมผงก็แพ้
ค่ะ
ประมาณสัก 5% นะครับ แล้วก็มดคันไฟสัก 3-4% อันนี้คือความหลากหลาย
อืม
แต่ว่านมเนี่ยไปแพ้อาหารแฝงก็มี
ค่ะ
หลายสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าถ้าใครหลีกเลี่ยงนมได้ ผมคิดว่าจะเป็นการดีที่สุด
อืม
วันนี้ก็เลยมาแจ้งผลคร่าวๆให้ฟังก่อนว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นภูมิแพ้อาหารแฝงนะครับ ก็จากความตอนที่แล้วผมทวนให้ฟังว่าเราตรวจเจออะไรบ้างนี่นะครับ 1 ข้าวสาลี
ค่ะ
70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ หมายถึงเดินเข้ามา
ค่ะ
10 คนเนี่ย มีปัญหากับข้าวสาลี
มีปัญหาเกี่ยวกับข้าวสาลีเนี่ย70 แล้วค่ะ
70% 62% คือถั่วโคลา
ค่ะ
บางคนบอกไม่เคยกินโคลาเลย
ค่ะ
แต่เมื่อตรวจกับ เลือดแล้วเนี่ยมันมีปฏิกิริยาต่อต้านก็มีนะครับ
ค่ะ
อย่าคิดว่าไม่กินแล้วจะ
โอ้
ไม่เจอ
รอดไม่เจอ
บางทีเจอได้โดยที่ไม่ต้องกินหรือรับประทาน
ค่ะ
นะครับ ถั่วโคลาก็มาจาก โค้ก
โค้กน้ำ
น้ำอัดลม
น้ำอัดลม
น้ำโคลาไม่ใช่น้ำโค้ก
น้ำอัดลมน้ำโคลา
น้ำโคลาที่มาทำมาจากถั่วโคลานี่แหละครับ
ค่ะ
62% เดินเข้ามา 10 คนมี 6 คนเป็นแบบนี้
ค่ะ
นะครับ อันดับ 3 คือไข่ขาว 47% อันดับ 4 ข้าวโพด
ค่ะ
อันดับ 5 นมวัว 40% สูงนะครับ พวกนี้สูงนั้นเลย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ถั่วแดง ลูกพลัม คูสคูส แครอท บึกกระดอง นี่คือเจอในภูมิแพ้อาหารแฝง
ค่ะ
ส่วนภูมิแพ้เฉียบพลันทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไรฝุ่น
ค่ะ
ขนแมว ขนสุนัข เคซีน โปรตีนจากนม
ค่ะ
นมผง และมดคันไฟ นี่คือ 5 อันดับแรก
อืม
ที่เจอมากที่สุดนะครับ
โอ้
นั้นใครไม่ได้มาตรวจ ลองมาตรวจดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาตรวจดูเพื่อดูว่า เรามีอาการแพ้อะไรบ้างเพราะว่าแพ้เฉียบพลันเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับ
อันตราย ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าภูมิแพ้อาหารแฝงเนี่ยแม้จะไม่ถึงขั้นเสียชีวิต แต่ทำให้เราต้องไปกินยาอย่างอื่น
คือเหมือนเป็นการสะสม
ใช่และต้องมีอาการจะรุนแรงมากขึ้นแล้วก็ต้องไปรับประทานยาอย่างอื่นเพื่อทำให้เราต้อง มีผลข้างเคียง
ค่ะ
ต่อมาต่อตับต่อไต ดังนั้นถ้าเราหายจาก โรคเหล่านี้ด้วยการหลีกเลี่ยงอาหารและสิ่งปัจจัย แวดล้อมที่ทำให้เรามีสภาพแบบนี้ได้เราก็จะไกลจากอาการเหล่านี้เพื่อนำไปสู่ไกลจากยาเหล่านี้ครับ
อืมโอ้
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ 1นะครับส่วนที่ 2ที่ชวนอาจารย์มาวันนี้ก็คือการถอดรหัสพันธุกรรมซึ่งอาจารย์ไปเจออะไรดีๆมามาก
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ผู้ป่วยที่เข้ามามากในวันนี้ก็คือผู้ป่วยมะเร็งที่มาหาอาจารย์และมาหาแลบที่เราเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ทำให้เราเก็บสถิติข้อมูลและก็คิดว่า1เดือนเดือนนี้น่าจะคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังเกี่ยวข้องกับมะเร็งเพิ่มเติมมากขึ้น
ค่ะดังนั้นประเด็นที่จะมาพูดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับมะเร็งซะ
เรียนเชิญอาจารย์เลยนะครับ
ค่ะวันนี้จะเป็นถอดรหัสของยีนหรือตำแหน่ง
เยอะใช่ไหมคะอาจารย์คะ
marker ที่เกี่ยวกับมะเร็งนะคะ DNA marker หรือยีนที่เกี่ยวกับมะเร็ง
ค่ะ
ทีนี้ ที่เปิดมาประมาณ 3 เดือนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คนที่ทั้งป่วยและไม่ป่วยได้เดินมาหาเราแล้วก็อยากให้มีการให้ถอดรหัสถ้ายังไม่ป่วยก็เพื่อที่จะเตรียมการว่าทำยังไงถึงจะกำจัดเซลล์ที่มันป่วยที่มี
ค่ะ
DNA กลายพันธุ์ได้ ซึ่ง ถ้าป่วยแล้ว ก็คืออยากรู้ว่าจะใช้ ถ้าจะหลีกเลี่ยง เคมีบำบัดหรือรังสี
ค่ะ
ยังไงจำเป็นไหมจะใช้ธรรมชาติล้วนๆได้ไหมหรือว่ายังจำเป็นต้องใช้ยา
อืม
ทางที่เป็นที่เรียกว่ายา target ยามุ่งเป้าหมายอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
ก็คนก็มาจนกระทั่งเราทำ คือเราไม่เคยมีลูกค้าอย่างมากอย่างนี้มาก่อนในชีวิตนะคะเปิดมาปีนี้ปีที่9นะคะเราก็มีปัญหาเครื่องพัง
โอ้
ทำไม่ทันเพราะว่ามันรัน 24 ชั่วโมง
ค่ะ อืม
นะคะก็ ส่งไปเมืองนอกก็ต้องแบ่งเป็น2 แลบ 3 แลบอะไรเงี้ยเพราะว่าถอดรหัสขั้นสุดท้ายเราส่งต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อืม
ก็การบริหารจัดการก็โกลาหลมากแต่ตอนนี้ก็คือเริ่มสงบแต่เราก็ได้บอกกับ ผู้ที่อยากจะตรวจเร่งตรวจนะคะว่า
ค่ะ
ขอให้ชื่อเราไว้แล้วเดี๋ยวเราโทรตามกลับแต่บางท่านก็คือรอไม่ไหวละ
อืม
ก็จะเป็นกรณีพิเศษ
ค่ะ อา
ทีนี้วันนี้ก็เลย ที่รอไม่ไหวเนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากก็จะเกี่ยวกับมะเร็งซึ่งเราจริงๆเรายังไม่ได้ เปิดรับเป็น อยู่ใน panel ของ Manager Lab นะคะก็คือมะเร็งเต้านม
ค่ะ อื
นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลย
ม
มาพูดเรื่องมะเร็งอื่นๆที่เราตรวจเจอแล้วก็มะเร็งเต้านม
ค่ะ
นะคะ ก็อยากจะ บอกเรียนว่า ทำไมถึง คือตอนนี้ เราเนี่ยอยากจะเรียนว่าเราเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งใน Southeast Asia ในภูมิภาคนี้
ค่ะ
ที่มีผู้ป่วยมะเร็งสูงสุดละ นะคะแล้วก็แต่เดิมเนี่ย
อืม
เมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วเนี่ยโรคหัวใจ
ค่ะ
จะเป็นอันดับหนึ่งหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะคะเป็นอันดับหนึ่งต่อมามะเร็งก็แซงแล้วตอนนี้ก็คือมะเร็งแซง
ค่ะ ก็คือจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยมักจะมีมะเร็งปากมดลูกนำไปเป็นอันดับที่ 1 แล้วก็จะตามมาด้วยมะเร็งเต้านมแต่ยังถ้าเกิดว่าเป็นในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นว่าจากสถิติเนี่ยต่างประเทศก็จะเป็นมะเร็งเต้านมกันมากแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยแทบจะสูสีกันขึ้นมาเรื่อยๆเลย
ค่ะมะเร็งปากมดลูกค่ะ ใช่ ใช่ใช่ สูสีแล้วค่ะ สูสีแล้วค่ะเพราะมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันตรวจทันส่วนมากก็ทำแป๊บสเมียร์แล้วก็จะเห็นแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็จะแก้ไขได้ทันนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ย ก็เลยไปค้นสถิติจาก สถาบันมะเร็งแห่งชาตินะคะ
ค่ะ
สถิติเนี่ยก็บอกว่า เราจะมีประเทศเราจะมีผู้ป่วยใหม่ประมาณปีละแสนกว่าคน
อืม
และในเนี้ยจะเสียชีวิตประมาณปีละ60,000 กว่าคน นะคะ
อืม
คือเราฟังเผินๆอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ
แสนกว่าคนต่อปี ก็ไม่เป็นไรประชากรเรามีตั้ง60 กว่าล้าน70 ล้านยังไงก็ไม่ใกล้เรา
ค่ะ
ยังไงก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องเราแน่นอนยังไงก็ไม่ใช่เพื่อนรักเรา
อืม
แต่พอเราหารตัวเลขนี้ดูเนี่ยนะคะ หารด้วยจำนวนวันจำนวนชั่วโมงเนี่ยนะคะเราจะพบว่ายอดคนที่เสียชีวิตจากมะเร็งเนี่ย
ค่ะ
ในประเทศเราเนี่ยเอาสถิติจากสถาบันมะเร็งที่เก็บไว้เนี่ย
ค่ะ
ก็คือประมาณ10 นาที
อืม
6 คนต่อ1 ชั่วโมง
อืม
นั่นคือหมายความว่าเรานั่งคุยกันใน1 ชั่วโมงจะมีผู้เสียชีวิตจากมะเร็งเนี่ยประมาณ1 คน6 คน
6 คน
10 นาที1 คน
โอ้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่บอกว่าใครเสียชีวิตตอนนี้เราก็จะเห็นว่าอันดับหนึ่งก็คือ มะเร็งทุกทีเลยแล้วก็บอกบางคนตรวจร่างกายตรวจสุขภาพประจำปี
มะเร็ง ค่ะ
ทุก6 เดือนด้วยซ้ำก็ยังเป็นเพราะว่าพอเป็นปั๊บเนี่ยมันเป็นขั้น4 ช่วยอะไรไม่ทันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ <coughs> แต่เดิมเนี่ยเราก็ดูเรื่อง heart attack ดูเรื่อง stroke อะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็คนไทยไม่กลัว ที่แลบก็เลยรับจ้างตรวจชิ้นเนื้อมาหลายปีละแล้วก็อยู่ๆก็พัฒนามาจนกระทั่งเจาะเลือดได้เราก็จะเป็นแลบเดียว อยากจะบอกว่าแลบเดียวในภูมิภาคนี้ที่เราสามารถใช้ DNA จากเลือดจากพลาสมาเนี่ย มาใช้ในการมาใช้ในการทำแลบดู DNA กลายพันธุ์ถอดรหัส DNA
อื
นะคะ
ม
มันจะมีประมาณ4แลบถึง5แลบในโลกที่ทำอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นจะใช้ชิ้นเนื้อซึ่งจะใช้ได้กับเฉพาะผู้ป่วย
อื
นะคะถ้ายังไม่ป่วยหรือว่าหายป่วยแล้ว
ม ค่ะ
คุณหมอไม่มีชิ้นเนื้อ
อา
นะคะอย่างยกตัวอย่างเช่นเรามี ผู้ป่วยท่านหนึ่ง
ค่ะ
ไปพบคุณหมอแล้วก็เอา Data เราไปแต่คุณหมอท่านนี้ไม่ใช้เครื่องมือไม่เคยใช้เครื่องมือ DNA มาก่อน แต่คุณหมอมี
ค่ะ
Data ชิ้นเนื้อ ที่ตรวจไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วของผู้ป่วยท่านนี้
ค่ะ
ถอดรหัส DNA จากชิ้นเนื้อ แล้วก็บางตำแหน่งนะคะบาง
อืม
marker เรามาเทียบกับของเราแต่ของเราเป็นพลาสมา
ค่ะ
DNA นะคะคือ
คือตัวจากเลือด
อืม
ตัวจากเลือด
จากรหัสพันธุกรรม
แล้วตรวจจากเลือด
ใช่ Data ตรงกัน
ค่ะ อ๋อ
แล้วลูกค้าท่านนี้ มียีนตำแหน่งหนึ่งไม่กลายพันธุ์ซึ่งจะแปลว่าจะใช้ยา target ตัวหนึ่งได้ก็
อา
Data ก็ตรงกัน คุณหมอก็ เริ่มรู้แล้วว่าอันเนี้ย
ค่ะ
มันน่าจะแทนกันได้แต่คุณหมอท่านยังไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่เก็บข้อมูลเราไว้
อะฮะ ค่ะก็แสดงว่ามันจะนำไปสู่กระบวนการในการรักษาที่ถูกต้องและตรงจุดได้มากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเหมือนเอา
ใช่ ใช่ใช่
Data มาเทียบกันแล้วก็เราดูตำแหน่งว่ามันแมตช์ตรงไหน
ใช่ใช่
นะคะก็คือจะได้เอาตำแหน่งตรงนั้นมาเพื่อนำไปสู่การรักษาต่อไปอ๋อ
ใช่ ใช่ ใช่ทีนี้ในตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยมันก็จะมีบางว่าจะใช้ยา
ค่ะ
target ได้ไหมเคมีรังสี ถ้าใช้จะเกิด
มากน้อยแค่ไหนอะฮะค่ะ
ผลอะไรตามมานะคะเพราะยาเคมีบำบัดบางสูตร
ค่ะ
ถ้าใช้มันจะทำให้ DNA กลายพันธุ์มากขึ้น
อาใช่
แล้วก็จะเกิดมะเร็งชนิดที่2ตามมา
ค่ะ
ถ้าหากว่ายีนยีนหนึ่งป่วยไม่สามารถกำจัดเซลล์นั้นให้ตายได้
อื
คือเป็นมะเร็งอันเนื่องมาจากการคีโม
ม
ใช่ใช่
อา เคยได้ยินเหมือนกันค่ะว่าบางคน
ครับ
เป็นอยู่แล้วแล้วก็เป็นมากขึ้นไปอีกหลังจากที่
มันมากขึ้น ครับ
อ่า
ทำคีโมคือ
ใช่
แสดงว่าถ้าเกิดว่าพูดแบบภาษาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆกับว่าถ้าเราไม่ได้เช็กตรงนี้ออกมาก่อนบางที รักษารักษาไปเรานึกว่ามันจะดีขึ้นแต่กลายเป็นว่ารักษาไปไปเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่
มาให้อาการแย่หนักกว่าเดิมมะเร็งที่สองตามมาเราถึงจะเห็นว่าบางคนเอ๊ะทำไม
มะเร็งที่สองตามมา อ่า
เป็นมะเร็งฉายแสงอุ้ยหายแสดงว่าอันนี้เนี่ยบังเอิญไปตรงล็อกตรงจุดหรือว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมมากขึ้นกว่าเดิมหรือบางทีแย่ลงกว่าเดิมจนนำไปสู่การเสียชีวิต
อ่า เขาอ่าใช่ ใช่ ค่ะ เพราะกลไกในการที่รักษาด้วยเคมีบำบัด บางตัวเนี่ยนะคะบางสูตรเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับรังสี คือไปทำให้
อืม
DNA กลายพันธุ์เพิ่มขึ้นพอ DNA กลายพันธุ์เพิ่มขึ้นเซลล์นั้นจะถูกกำจัด
ค่ะ
ทีนี้การกำจัดเซลล์นั้นจะต้องอาศัยยีนอย่างยกตัวอย่างเช่นยีนหลักก็คือยีน TP53
ครับ
ค่ะ
ที่เราตรวจอยู่ตอนนี้
ค่ะ
ทีนี้ถ้า TP53 กลายพันธุ์ก็แปลว่าคนคนนั้นใช้เคมีบำบัดสูตรเหล่านั้นไม่ได้ใช้รังสีไม่ได้
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้ก็จะยิ่งป่วยมาก
อืม
เราก็จะต้องถ้าเป็น จากโรงพยาบาลที่คุณหมอส่งมาเราก็จะหายาที่เป็นยา
ค่ะ
target ให้และอีกทางหนึ่งก็คือว่า ถ้ายังไงเนี่ย บางทียา target พวกนี้ก็ราคาค่อนข้างสูง
ค่ะ
ถ้าลูกค้าอาจจะใช้ยา target ร่วมกับธรรมชาติบำบัดหรือแม้แต่ย้ายข้างมาอยู่ธรรมชาติบำบัดเลย
น่าจะเหมาะสมกว่าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องนี้
น่าจะเหมาะสมกว่า ค่ะใช่ใช่อันนี้ก็ต้องเป็นพิจารณาเป็นรายๆไปเพราะบางคนเขาก็หนักมากเกินกว่าที่จะใช้อย่างเดียวต้องผสมผสาน
ค่ะ
นะคะต้องผสม
อืม
ก็ขอเสริมอาจารย์นิดนึง
ผสาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
คือวันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงงานธรรมชาติบำบัดเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็ง
ค่ะ
ซึ่งเป็นโรคที่ร้ายแรงมากเนี่ยนะครับ เราเห็นได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาคนตัดสินใจว่าจะคีโมหรือฉายแสงหรือธรรมชาติบำบัดเนี่ย
ค่ะ
เวลาไม่มีข้อมูลในการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยจะเกิดความสับสนและความเครียดมาก
ค่ะ อาใช่
เพราะว่า2แนวทางหลักเนี่ยแม้กระทั่งวิธีการบริโภคอาหารเนี่ย
ค่ะ
อาจจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
อืม
บางทีผสมผสานกันนี่นะครับขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง
ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ย เวลาการที่เราจะตัดสินใจเดินไปทางไหนเนี่ย การถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยจะทำให้เรา 1. ไม่เดินในสิ่งที่เป็นความเสี่ยงมากกว่า
ค่ะ
2. ไม่สูญเสียโอกาสในสิ่งที่ควรจะต้องคว้าเอาไว้
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเรารู้ดีอยู่ว่าเวลาคนเป็นมะเร็ง และพอจากการศึกษาเรื่องการถอดรหัสพันธุกรรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
เราจะรู้ว่าคนคีโมและฉายแสงบางคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยทำไม่ได้
อา
ที่ทำไม่ได้ไม่ใช่แค่ไม่หายแต่ทำแล้วจะลุกลามยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ ค่ะ
ในปัจจุบันในวงการแพทย์แผนปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยมีการถอดรหัสพันธุกรรมเรื่องนี้ยังน้อยอยู่มาก
อืม
น้อยอยู่มาก
ค่ะ
อาจจะเรียกว่า ในบางประเทศอาจจะยังไม่มีการถอดรหัสพันธุกรรมเป็นข้อบังคับเลย
เลยด้วยซ้ำ อา
ก็คือมักจะพบว่า
ค่ะ
ถ้าไม่มีการตรวจสอบคุณหมอก็จะใช้วิธีลองไปแล้วเปลี่ยนไป
อาใช่
นะครับการลองไปและเปลี่ยนไปเนี่ย
ค่ะ
มันมีผลข้างเคียงทำให้มะเร็งลุกลามจากการใช้คีโมฉายแสง
มากขึ้นกว่าเดิม
โดยที่เราใช้ไปแล้ว
อา
นะครับหรือไม่หายนะครับผมก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราถอดรหัสพันธุกรรมแล้วรู้ว่ามันจะไม่หาย
เราก็จะได้ไม่ต้องลอง
เราก็จะไม่ต้องใช้วิธีนี้เช่นไม่ว่าคีโม
ค่ะ ค่ะ
ฉายแสงหรือยา target
ค่ะ
สมมุติเรารู้ว่ามันจะใช้ไม่ได้
ค่ะ
แค่นี้ใช้ไม่ได้นะครับแค่เราไม่ใช้มันอย่างน้อยร่างกายก็ไม่ทรุดโทรมไปกว่าเดิม
ค่ะ
แต่ถ้ามันเลวร้ายไปกว่านั้นคือใช้แล้วจะลุกลามกว่าเดิมเราต้องยิ่งไม่เดินทางไปเส้นทางนั้นเข้าไปใหญ่
ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามเลย ถ้าสมมุติว่าเรารู้ว่าเราทำได้และมีโอกาสจะหายด้วยวิธีการแพทย์แผนปัจจุบันไม่ว่าคีโมฉายแสงและ target เราก็จะไปเลือกได้ว่าเราควรจะไปเลือกแนวทางแผนปัจจุบันเสีย
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ตัดโอกาสที่ตัวเองจะหาย
อืม
และถ้ารู้ล่วงหน้าว่าแบบไหนถึงจะมีโอกาสหายมากกว่ากัน เราก็จะเลือกแผนที่ในการเดินชีวิตในการรักษาได้แม่นยำขึ้น
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าชัดเจนแล้วว่ามันไม่มีทางที่จะเลือกแนวทาง3แนวทาง คีโมฉายแสงหรือยาตรงกลุ่มเป้าหมายที่เรียกว่ายา target เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะรู้ว่ามันใช้ไม่ได้ผลในกลุ่มเหล่านี้เราก็จะหากันจนกว่าจะได้ผล ถ้าหาไม่เจอในระหว่างนั้นก็จะไปใช้แนวทางธรรมชาติบำบัดเลย
อืม ค่ะ อืม
เห็นไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วเลือกแนวทางไหนเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจบนข้อมูล
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นการตัดสินใจโดยปราศจากข้อมูลแล้วใช้วิธีคาดเดาเอาเอง
อืม
การคาดเดาเอาเองมันกลายเป็นตาดีตาร้ายอะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าตาดีเกิดถูก
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เกิดตาร้ายมันเสีย
ค่ะ
แล้วใช้ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็
อืม
การเสียโอกาสมันเป็นเรื่องสำคัญหรือเดินไปช่องทางผิดนั่นยิ่งเสียหายหนักเข้าไปใหญ่
อา
อันนี้เป็นคุณประโยชน์เพราะฉะนั้น เพิ่นทางทีมงานยังไม่ได้ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของทาง Lab Manager นะครับผมขออนุญาตขึ้นแลบอยู่ด้านหน้าจอด้านมุมขวา
ค่ะ อาค่ะ
มุมซ้ายสุดของด้านบนนี้นะครับ
มุมขวามุมซ้ายข้างบนนะคะ
0960653684 0960653684 0960653685 0960653685 อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์จะลงรายละเอียดในครึ่งในเบรกตัดทางนี้นะครับผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าท่านผู้ชมมาตรวจอะไรได้บ้างทวนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวไปตัดมาค่ะ
1 ตรวจภูมิแพ้อาหารเฉียบพลันที่มีผลต่อร่างกายถึงขั้นเสียชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ
2 ภูมิแพ้อาหารแฝงที่ก่อให้เกิดโรคมากมายที่เราไม่ควรจะเป็นหรือเราต้องไปรับประทานยาเพื่อกดอาการเหล่านั้นหยุดมัน
ค่ะ นะ
ตรวจโลหะหนักเพื่อดูว่าในกระแสเลือดเรามีโลหะหนักมากไหมจะได้เลือกภาชนะใหม่เลือกสิ่งแวดล้อมใหม่เลือกเครื่องฟอกอากาศใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเครื่องฟอกอากาศที่ดักไรฝุ่นก็ดีนะครับหรือว่าเครื่องฟอกอากาศที่ดักโลหะหนักก็ดีเนี่ยถ้าผู้ชมสนใจก็โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เครื่องน้ำด่างก็ได้นะครับและอื่นอีกมากก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันรวมถึง
ค่ะ
เส้นทางแผนที่ชีวิตว่าเราจะมีโอกาสเป็นมะเร็งหรือไม่
อา
และถ้าเป็นแล้วจะเลือกหนทางไหน
ในการรักษา
เรียนท่านผู้ชมว่า
ค่ะ
ยิ่งถ้ารู้ก่อนว่าจะเป็น
อืม
จะมีคุณค่าอย่างมหาศาล
เพราะว่าเราจะได้ไม่เป็นเราจะได้เลี่ยง
เพราะว่า
ค่ะ
เรายังไม่ใช้วิธีการรักษาด้วยคีโมฉายแสงและยา
ค่ะ
target เพราะมันใช้ไม่ได้เพราะเรายังไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกมาแนวทางธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
รู้ได้เลยว่าควรจะบริโภคอย่างไรถึงจะไม่เป็นอย่างนั้น
อืม
มีพฤติกรรมอย่างไรถึงจะไม่เสี่ยงเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็คุ้มแล้วใช่ไหมครับ
แหมเพียงเท่านี้ก็คุ้มมากค่ะเพราะว่ามะเร็งนี่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า
ครับ
รักษาไม่รู้จบนะคะแถมแต่ละอย่างเนี่ยนะคะคือค่าใช้จ่ายก็แพงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะเครียดค่ะ
ครับ ครับ
เป็นมะเร็งนี่เครียดมากๆเลยทีเดียวแล้วก็คนรอบข้างก็จะพลอยไม่มี
ก็จะเครียด
ตามหมด
แล้วก็จะเครียด
ความสุขด้วย
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ทิศทางครับ
ค่ะ
แล้วอยากจะบอกคุณตุ่นว่าความเครียดที่สุดของคนที่เป็นโรคนี้
ค่ะ
เวลาจะมาเลือกอยู่ตรงกลางว่าฉันจะไปทางไหนนะครับ
อืม ค่ะ
ทุกสูตรจะบอกว่าทางนี้สิดี อย่าทำอย่างนั้น
อา ค่ะ
อย่ากินอันนั้นอย่ากินไอ้นี่อย่ากินไอ้นู่นนี่นั่น
อย่าทำอย่างงี้ แล้วคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
และแต่ละสูตร แล้วสูตรโดยเฉพาะแพทย์ทางเลือกไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สูตรฤทธิ์เย็นสูตรฤทธิ์ร้อนสูตรสมุนไพรไทยจีนอินเดีย
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเหมาะอะไร
แล้วแต่ละศาสตร์ก็มีสมุนไพรไม่เหมือนกัน
สับสนไปหมด
แล้วจะเครียดมากสุดท้ายกลายเป็นว่ากินอะไรแทบไม่ได้เลย
ค่ะ อา
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเรามาถึงทำงานมาเน้นเรื่องของการรักษามะเร็งไม่ใช่รักษามะเร็งนะครับให้ข้อมูลมะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
กับอาหารเนี่ยเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น
อืม
ว่าอะไรมันมีงานวิจัยรองรับแล้วเพื่อจะมาบอกท่านผู้ชม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับข้อมูลเหล่านี้ก่อนที่จะช่วงหน้าจะลงลึกนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
0960 065 3684 และ 0960653685 เราพักกันสักครู่ดีไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะคะกลับมาในช่วงหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อนะคะพักก่อนครู่เดียวค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์ก่อน